ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไงเป็นรายการคลิปละครสั้นอารมณ์ดีที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์สังคมของเราให้ออกมันน่าอยู่นั่นเองครับ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง พร้อมสอดแทรกเนื้อหาสาระรวมถึงความสนุกสนาน ซึ่งเหมาะกับเยาวชนคนรุ่นใหม่และคุณผู้ชมทุกๆคนค่ะ
ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับผม และวันนี้ครับผมขอเปิดประเด็นในเรื่องของการอยู่ร่วมกัน แต่เราจะต้องอยู่ร่วมกันแบบมีเหตุและผลนั่นเองครับ
ค่ะ
พี่เกดเคยเจอนักร้องยามราตรีบ้างไหมครับ
โหเรื่องนี้นี่คือเคยค่ะ นอกจากเราจะทำงานร้องเพลงแล้วนะคะ เรากลับบ้านด้วยความเหนื่อยใช่ไหมทำงานเสร็จเหนื่อยๆกลับมาบ้านปั๊บเราก็อยากจะนอนหลับพักผ่อนวันรุ่งขึ้นเราก็มีงานตอนเช้า
ครับ
แต่ข้างบ้านเขาไม่ให้เรานอนค่ะ เขาอยากจะจัดคอนเสิร์ตบ้าง มาทุกแนวเลยค่ะป๊อปร็อกเร็กเก้อะไรต่อมีอะไรก็คือเรียกได้ว่าไม่เมาไม่หลับเขาไม่เลิก
จริงๆเนี่ยผมคิดว่าเขาอาจจะอยากแบ่งปันก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณมากค่ะวันหลังไม่ต้องเลย
ใช่ครับผมซึ่งความมีเหตุผลนะครับถ้าเรารู้จักใช้มันสังคมของเราก็จะสงบสุขแน่นอนครับ
ค่ะ
เราไปชมคลิปละครสั้นของเรากันดีกว่าครับ
มาร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกันกับตอนที่มีชื่อว่าเกรงใจกันบ้าง
เราเป็นสายล็อกสายวากมาแสดงศักยภาพให้โลกรู้กันดีกว่า โจเจไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวะ ไอ้เธอมันคือปีศาจสุดเซ็กซี่ และเกณฑ์ผู้ชายเป็นทหาร และอันธพาลเป็นจำหลักติ
ข้าคือยมมาทูตมารับผัวแก เฮ้ยเบากันหน่อยได้ไหม
โอ้อะไรอะลุง อยากเป็นวัยรุ่นสายล็อกกับพวกเราสายว้าเหรอคะ
เอาละ เอาเนี่ยล็อกรุ่นน้องมาเดี๋ยวฝึกให้ไปไป
เออ เอ
ไปลงนรกนะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
อ
เฮ้ย
ว้าไม่ใช่โวยอุ้มไม่เป็นนะเนี่ยลุงเนี่ยไม่เป็น
ก็โมโหแล้วไง เสียงมันดังเบาๆกันหน่อยได้ไหมรู้จักเกรงอกเกรงใจชาวบ้านเขาบ้างเนี่ยดังไปทั้งหมู่บ้านแล้วกลางค่ำกลางคืนนี่นี่มันดึกแล้วเนี่ยลุงนอนไม่ได้เข้าใจไหมและอีกอย่างนึงเนี่ยบ้านอื่นเนี่ยเขาก็มีเด็กแล้วเขาจะนอนเขาจะหลับยังไงถามจริงๆเถอะต่อมสำนึกมันอักเสบหรือยังไง
โอ้ผมก็เสียงดังในบ้านของผมมันเป็นสิทธิ์ของผมใครจะทำไม
อ่า อืม
ใช่
ร้องต่อดีกว่าของเรา
เอาอ่ะ
ได้
ไปไป ไปลงนรกนะเธอที่รักฉันจะ
ตกลงเตือนแล้วไม่ฟังใช่ไหม ต้องการใช้ความรุนแรงใช่ไหมเนี่ยได้เดี๋ยวเจอกัน
ทีหลังเข้ามาล็อกประตูด้วยนะ ต่อเลยไหม
ต่อเลย เอากินน้ำก่อน
จอนจอนจอน
ลุงลุงลุงคิดดีๆนะลุงลุงคิดดีๆลุงมีหลานนะ
ลุง
เตือนเตือนกันดีๆไม่ฟังใช่ไหม ดังมา ดังกลับ ไม่โกงเว้ย ก้าวถึงขุนไก่ลูกชายขุนแผนพระช่างสุดแสนแสนโสภามีภรรยาเออ เงอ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 กากิ้งกือเออ เออ เออ
โอ้ยสายวักเจอสายแหล่สายวักไม่ไหวเว้ย
พอเถอะครับลุงพวกเราไม่ไหวแล้ว
ใช่ลุงพวกผมจะไม่เสียงดังแล้วลุงกลับบ้านไปเถอะพวกผมจะขึ้นนอนแล้ว
ไปไป ไปลงแล้วแล้วว้า
ของผม
อ้าวแล้ว เงอเงอว้า โอ้ยมันร้องมันว้าเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ยมันไม่เจ็บคอหรือไงวะเนี่ย เราก็เจ็บคอจะตายแล้ว
ลุงลุงปิดลำโพงก่อนได้ไหมพวกหนูแสบหูไม่ไหวแล้ว
เข็ดแล้วใช่ไหม นี่จำไว้นะรู้จักมีจิตสำนึกบ้างปัญหาห่วยแตกที่มันหมักหมมอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันก็เพราะไอ้คนพวกเห็นแก่ตัวไม่ใช้เหตุผลมักง่ายเอาความสุขส่วนตัวคนอื่นจะลำบากยังไงก็ช่างหัวมันประเทศไทยไปไม่ถึงไหนสักทีก็เพราะมีคนอย่างพวกเองเนี่ยเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นทำอะไรอ่ะใช้เหตุผลกันหน่อยนะวัยรุ่นเข้าใจไหม ไปไปไปลงนรกซะเถิดทีรัก
ฮะอะไรนะ
ฮะ
ลุงว่าอะไรนะลุง
เวรเลยทีนี้โอ้หูหนวกซะแล้ว
อะไร กระพริบปากทำไมลุง
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
พอแล้วน้องชาย <laughs> พอแล้ว
อ๋อลืมตัวฮะ
ใช่พอแล้วพอแล้วมันจบแล้วใช่แล้ว
จบจบแล้วใช่ไหม โอเคครับผมจบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปละครสั้นตอนเกรงใจกันบ้างที่ทำเอาสายวากเนี่ยเจอสายแหล่เข้าไปนอยกันไปหมดเลยครับ
เข้าใจนะจะมีความสุขอยากจะปลดปล่อยไงมันเป็นความสุขส่วนตัวมันก็ได้แหละแต่ถ้าความสุขส่วนตัวมันไปเดือดร้อนคนอื่นน่ะมันก็ไม่ดี
ใช่เลยครับผม
อย่าไปเดือดร้อนชาวบ้านเขาก็ต้องมีความเกรงใจก็ balance นิดนึงเนาะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไปหาที่ร้องคาราโอเกะไปเลยก็ยังดีกว่า
อ่า
ไม่มีใครว่าด้วยอยากจะร้องถึงเช้าถึงเวลาไหนก็ไม่สามารถมีใครว่าได้เลย
ถูกต้อง ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราไปฟังความเห็นกันดีกว่าครับ
อืมถ้านานๆครั้งอะค่ะก็ยังพอไหวอะค่ะหรือว่าแบบเป็นช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอรับได้อะนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมาเฮฮาปาร์ตีส่งเสียงดัง ทุกคืนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวจริงๆค่ะมันเหมือนแบบไม่เคารพสิทธิของผู้อื่นแต่ถ้าเกิดว่าเขาแบบจะมาอ้างว่ามันบ้านของฉันอะไรเงี้ยจะส่งเสียงดังภายในบ้านของฉันเนี่ยมองว่ามันไม่ถูกนะคะ
ส่วนตัวนะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยสามารถทำได้ถ้าอยากทำก็ทำได้แต่ว่าก็ไม่ควรมากจนเกินไปค่ะมีเหตุผลหน่อยเนาะโดยการที่ว่าการทำอะไรเนี่ยก็ให้คิดหน้าคิดหลังนิดนึงไม่งั้นมันจะไปรบกวนคนอื่นใช่ไหมคะแล้วก็จริงๆทางที่ดีนะคะก็ปรึกษากับข้างบ้านคุยกับข้างบ้านก่อนนะคะว่าเฮ้ยวันนี้จะมีจัดปาร์ตี้นะขอเสียงดังหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดค่ะ
ก็ต้องเวลาที่พวกเขานอนหลับพักผ่อนนะคะก็ต้องให้เพื่อนบ้านไปร้องเพลงแหกปากหรือว่าเปิดเพลงลั่นบ้านเหมือนที่ลุงทำในคลิปอะค่ะเพื่อพวกนี้จะได้รู้สึก
ผมก็มองไปในทางเดียวกันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่น้องนักศึกษาพูดเนี่ยก็ถูกครับ จริงๆมีอะไรนิดหน่อยก็แจ้งกันเอาผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยมีน้ำใจให้กันอยู่แล้วครับ
ใช่แต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเกรงใจกันบ้างตามชื่อเรื่องเลย
แต่ก็ต้องไม่ใช้เหตุผลในทางที่ผิดด้วยนะครับ
ใช่แล้วเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยมันก็พูดคุยกันได้แหละอยู่กันมาถูกไหมเพียงแต่แค่ว่าเราอาจจะต้องเกรงใจเขาบ้างเล็กน้อยไม่ใช้เหตุผลในทางที่ผิดเนี่ยอันนี้ถูกต้องเลยเพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าการที่เราส่งเสียงดังจนทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยจริงๆแล้วมันผิดกฎหมายผิดกฎหมายอาญาบางทีอาจจะถูกนำเข้าคุกหรือถูกปรับได้เลยค่ะทำเป็นเล่นไป
หรือพูดง่ายๆเลยนะครับคือการที่เราเนี่ยควรใช้เหตุผลซึ่งกันและกันเพื่อจะได้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขครับ
สถาบันพระปกเกล้าขอเชิญเยาวชนเข้าร่วมโครงการประกวดสื่อเพื่อสร้างสำนึกพลเมือง ในรูปแบบภาพยนตร์สั้นความยาว สามถึงห้า นาที พร้อมชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท คุณสมบัตินักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช อายุ สิบสี่ถึงสิบแปด ปี รับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์สถาบันพระปกเกล้า
และสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรายการและพบกับต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
ทุกวันเสาร์นะคะเวลา สิบเอ็ดโมงค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้อยวิ่ง หยุดเลยนะ นี่เอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านผมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ก็นี่มันที่ส่วนรวม ผมไปทิ้งในบ้านคุณเหรอ คุณฟิล เห็นแก่ตัว คนอย่างนี้ไม่มีใครเอา
แม่ แม่เห็นแหวนแต่งงานของหนูไหม
แม่โกยใส่ถุงดำแล้วเอาไปทิ้งขยะแล้ว
แหวนอยู่ไหนอะถ้าเกิดว่าวันนี้หาแหวนฉันไม่ได้นะห้ามเข้าบ้านเด็ดขาดจะไปนอนไหนก็ไป
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 